ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะก็ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ Channel Rexing กันอีกเหมือนเดิมนะฮะ แต่วันนี้ที่แปลกตาไปก็คือ วันนี้เราจะมาทำรายการที่ไม่ใช่ การเล่นเกมนะครับผมก็อย่างที่ผมเคยพูดไปในไลฟ์สดนะว่าเราจะมี รายการอื่นที่เราไม่ได้เล่นเกมนะเขาจะเรียกว่า โชว์อะไรสักอย่างนะผม ก็ได้ฤกษ์งามยามดีมาทำ episode แรกกันสักทีนะฮะ ก็หลังจากที่ผมนั่นแหละได้พูดไปว่าจะทำนะครับผมก็วันนี้ อ่าก็มาเริ่มต้น อี พี หนึ่งด้วยการ unbox ของแล้วกันนะฮะ จริงๆก็ไม่ได้ unbox อะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ ก็คือผมสั่ง ไมค์โทรศัพท์กับขาตั้งกล้องไปนะฮะ ซึ่งไมค์นี่คุณภาพมันค่อนข้างจะเหี่ยพอสมควรนะฮะ ส่วนขาตั้งกล้องก็เพิ่งจะมาถึงวันนี้นะฮะ ก็นั่นแหละ ก็คือคลิปวันนี้ก็คือคลิป unbox นะฮะ ก็เราจะมาแกะกล่องขาตั้งกล้องกันนะฮะ ก็ราคาอยู่ที่น่าจะหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาทนะผมผมสั่งจาก Lazada มานะ โอเค เดี๋ยวก็ไป swap กล้องแล้วกันนะผม ก็อ่ะหน้าตาของพัสดุก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าอะไรมัน <laughs> ดูไม่ค่อยจะสะอาดสักเท่าไหร่นะ มันดูจะไม่ค่อยที่มันจะ สวยงามสักเท่าไหร่ แต่ก็เขาก็ห่อมาดีนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวคัดไป แวบโอเค พอแกะพลาสติกออกมาหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นอ่า นี่ครับผม อ่า tripod นะครับผม สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ made in China นะฮะ ก็ ความสูงก็ประมาณประมาณนี้นะฮะ อันนี้เขาบอกว่ามีอะไรนะ ความสูงอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะฮะ ตรงนี้ แล้วก็กางได้ สามร้อยสี่สิบห้ามิลลิเมตรหรือเปล่า ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ยืดได้อีกนะครับผม แล้วก็สูงสุดความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบมิลลิเมตรนะฮะ ก็ก็ยาวใช้ได้อยู่ฮะ อันนี้ อันนี้น่าจะอะไรเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบ กรัม น่าจะเป็นน้ำหนักนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปแกะ ชั้นแล้วกันนะฮะ อาจจะไม่ได้เห็นตอนผมใช้คัตเตอร์แกะนะ เพราะว่ามันไม่มีที่ตั้งกล้องนะผม เพราะฉะนั้นก็ เขาเรียกว่าจำคัดเอาแล้วกันนะผม โอเค เดี๋ยวจะ กลับมาอีกทีตอนแกะอีกชั้นเสร็จนะผม โอเค โอเค พอผมประกอบแล้วนะ หน้าตามันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะฮะ ก็เรียกว่าใช้ได้เลยนะ ผมว่า แต่ว่าความแข็งแรงมันอาจจะอันนี้ไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่า อ่าวัสดุมันผมว่ามันดู ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ถ้าเอามาไม่ได้แบบซีเรียสแบบ อะไรขนาดนั้นนะ ก็ถือว่าเอามาเป็นที่ตั้งกล้องได้โอเคอยู่นะ ราคามันก็ไม่ได้แพงมากนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเอาไอ้กล้องตัวนี้ไปใส่ในนั้นดูนะฮะ อันนี้ผมใช้เครื่องเก่าผมใส่ไปก่อนนะ ให้ดูเป็น prop ไปก่อน เอาประมาณนี้นะ คลิปนี้อาจจะแบบ อ่า วิดีโอมันจะนอนบ้างตั้งบ้างนะครับผม เพราะว่าผมไม่มีเลนส์วายนะฮะ ก็คือมันได้ประมาณนี้นะฮะ ถ้าใช้แนวนอนมันจะเป็นแบบนี้นะผม คือมันจะเห็นไม่สุดขานะฮะ ผมก็เลยใช้เป็นแนวตั้งนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยว สวาปไปอีกทีแล้วกันนะ คลิปนี้แบบ วาร์ปบ่อยมาก โอเคป่ะนะฮะ อันนี้ก็คือกล้องใน เวอร์ชันที่ผมเอาใส่ขาตั้งกล้องมาแล้วนะฮะ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ อันนี้ อันนี้เป็นไมค์นะผม อย่าตกใจนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า <laughs> คิดมุกไม่ออก มันคือไมค์นะผม โอเค ก็ประมาณนี้นะ โดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้าออกไปนอกสถานที่ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ โอเคนะ ผมว่าโอเค แต่ว่าความคงทนมันอาจจะไม่อันนี้สักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ อ่า พวกมัน มันก็ยังมีความที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ล็อกไม่ค่อยแน่นอยู่พอสมควรนะ แต่จะเอาอะไรมากนะผม เรทราคาร้อยกว่าบาทนะ อ่า ได้ขนาดนี้ก็ถือว่า อืม ก็ใช้ได้อยู่นะครับผม โอเค ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะ วันนี้แล้วก็ลองมาถ่ายดูเป็นตอนที่หนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าเขาเรียกว่าเปิดรูปแบบใหม่ในช่องบ้างนะฮะ หลังจากที่เห็นผมเล่นแต่เกมอย่างเดียวนะฮะ ก็เลย อ่ะ ออกมาทำคลิปอะไรแบบนี้ดูบ้างนะฮะ ก็ถ้าชอบก็กด อ่า subscribe เราได้นะผม เราจะติดตาม อ่า เพื่อจะติดตามผลงานแล้วก็เป็นกำลังใจอะไรก็ได้นะผม แล้วก็ที่แฟนเพจ Facebook ก็สามารถไปกดไลค์กันได้นะ ก็ถ้ามีเรื่องอะไรที่อยากจะสอบถามหรืออะไรก็เข้าไป inbox พูดคุยกันได้ผม ผมอาจจะตอบช้าไปหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่า Facebook ของผมมันเป็นอะไรนะ คือมันแจ้งเตือนขึ้นช้ามากนะฮะ ถ้าผม อ่า ไม่เข้ากล่องข้อความไว้มันจะไม่ค่อยเด้งสักเท่าไหร่นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมทั้งหมดทั้งมวล แล้วก็ถ้าใครอยากจะดู stream เกมนะฮะ เราก็จะมา stream ทุกวันแทบจะทุกวันนะ เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปใน channel นี้แล้วผม เกมนี้เล่นส่วนมากก็เป็นเกม Marvel นะฮะ Marvel ประมาณจะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับผม ก็นั่นแหละผมขอบคุณทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ ก็วันหน้าฟ้าใหม่ โอกาสหน้าเดี๋ยวเราก็จะกลับมาเจอกันอีกนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวจากลาไปก่อนนะผม บ๊ายบาย See ya แฟบ พับ